มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งปรากฏว่าตอนแรกเป็นปริศนาว่าใครตายจมน้ำแล้วลอยตามคลองมา
ค่ะ
ไปเจอที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยแจ้งบอกว่าไปเจอศพลอยคลองขึ้นมาแล้วตอนแรกเป็นศพนิรนามไม่รู้ว่าเป็นใครลักษณะศพใส่แต่กางเกงเสื้อไม่ใส่นึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตามตัวมีรอยเขียวช้ำน่าจะถูกทำร้ายมาหรือไม่ปรากฏวันนี้ทราบแล้วฮะว่าน้องคนตายชื่ออะไรน้องคนตายตอนนี้ชื่อว่าคลองพบหรือว่าน้องไอซ์อายุ20
ค่ะ
ปีฮะ ตายเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่สภ.พนมทวนคลองหลังเทศบาลตลาดเขตหมู่ 9นี่ฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนไปตรวจสอบเนี่ยศพไม่ใส่เสื้อ
อืม
ใส่แต่กางเกงที่บริเวณเท้าไม่มีรองเท้าใส่ถุงเท้าไม่เจอทรัพย์สินอะไรอยู่ในร่างกายและมีบาดแผลที่หัวเข่าถลอก
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะการไม่ใส่เสื้อตอนแรกก็คิดว่าจมน้ำตายหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าครอบครัวกำลังบอกนี่เป็นพิรุธ
อืม
เพราะปกติคนตายใส่เสื้อจะใส่เสื้อที่มีเบอร์โทรศัพท์ของโรงงาน
ค่ะ
เขากำลังสงสัยว่านี่คือการฆาตกรรมอำพรางเอาศพทิ้งน้ำไหมเพื่อไม่ให้ใครมาติดต่อได้เอาเสื้อที่มีเบอร์
ค่ะ
ออกเลยฮะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอบคุณคุณระพีชำนาญเรือ อาสาช่วยเหลือประชาชนที่จังหวัดราชบุรีใช่ไหมเขาเป็นคนที่รู้จักกันในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ที่เคยช่วยเรื่องของคดีแอมไซยาไนด์
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ไปลงพื้นที่กับครอบครัวผู้เสียหายเลยเขากำลังสงสัยแบบนี้ฮะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนอกจากคุณระพีลงพื้นที่ไปแล้วเห็นบอกว่าคุณพ่อเองก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกันคุณพ่อชัยพลฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อชัยพลเงาเพชรเป็นพ่อของน้องไอซ์คนตายหรือน้องครองภพ
ค่ะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังแบบนี้ที่บอกมันเป็นพิรุธก็คือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดพ่อบอกว่าปกติเนี่ยพ่อจะอยู่ในพื้นที่การ
ค่ะ
ลูกเนี่ยจะทำงานอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วลูกเพิ่งกลับมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่
ค่ะ
12 เมษายนแล้วก็มาเที่ยวสงกรานต์13
ค่ะ
14 15 16 17 18 อันเนี้ยอยู่ปกติ
ค่ะ
พ่อก็ยังติดต่อได้เขายังมาหาพ่อมานอนที่บ้านพ่ออยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ช่วงเนี้ยที่เขาหายไปเขาบอกพ่อครั้งสุดท้ายก็คือว่าจะกลับไปทำงานที่ประจวบ
ค่ะ
18 เมษาเปิดไทม์ไลน์นี้ขึ้นมาหน่อยฮะ18 เมษาหลังสงกรานต์เสร็จสิ้นลูกชายบอกผมว่าจะกลับไปที่ประจวบคีรีขันธ์เพื่อจะไปทำงานเขาเองออกจากที่บ้านผมไปช่วง 5 ทุ่มเสร็จตอนนั้นจำได้แม่นว่าเขาใส่เสื้อของโรงงาน
ค่ะ
ที่เป็นเสื้อแขนยาวมีเบอร์ติดต่อได้เป็นเบอร์โรงงาน
ค่ะ
บอกว่าเบอร์อะไรแล้วก็ข้างหน้ามีปักชื่อของคนตายด้วย ออกจากบ้านไปปกติพร้อมรถมอเตอร์ไซค์แต่หลังเกิดเรื่องมอเตอร์ไซค์ลูกผมหาย
ค่ะ
ผมมารู้ทีหลังอีกว่าตอนแรกเขาบอกเขาสงสัยเพื่อนคนสนิทเป็นผู้หญิงตอนนี้เขาติดต่อได้แล้วเขาเลยบอกอ๋อเพิ่งรู้ออกจากบ้านผมไปหาผู้หญิงคนสนิทในเมือง
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่กับผู้หญิงคนสนิทได้2 ชั่วโมงหลังจากนั้นเจ้าตัวมีการแชทหาสาวคนสนิทช่วงตี 3ว่ารถล้ม
ค่ะ
แต่ยังติดต่อได้อยู่
อืม
จนกระทั่งเช้าติดต่อไม่ได้อีกเลย แล้วก็มาเจอเป็นศพอีกวันหนึ่ง
อืม
แต่ที่มันเป็นพิรุธคุณพ่อบอกแบบนี้ฮะ พอไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุสิ่งที่หายไปคือถ้าเกิดคนเราประสบอุบัติเหตุตกน้ำตายนะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ต้องอยู่แต่มอเตอร์ไซค์ดันหาย
ใช่ค่ะ อืม
2เสื้อหายไปไหน
ค่ะ
3หมวกกันน็อกก็หายโทรศัพท์มือถือ ไอ้เขาเรียกอะไรนะสมาร์ทวอช
สมาร์ทใช่ค่ะ
ก็หายไป
ก็หาย
ไอ้ของพวกนี้ทำไมถึงหายไป
ค่ะ
ตรวจสอบใกล้ที่เกิดเหตุก็ไม่มีถ้าเกิดคนเราจะแหกโค้งตกคลองมันต้องอยู่ด้วย
ค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่ามันเป็นพิรุธแล้วข้อพิรุธสุดท้ายเดี๋ยวจะบอกว่าเขาไปไหนพ่อบอกพ่อได้ข้อมูลอย่างหนึ่งมา
อืม
มีบุคคลปริศนา เป็นคนสุดท้ายที่ลูกผมกำลังจะไปหาแต่ตอนนี้ติดต่อเขาไม่ได้
ค่ะ อืม
ฟังเสียงคุณพ่อก่อนนะ
เราติดใจที่ว่าผมกลัวโดนอุ้มโดนฆาตกรรมอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าลูกเราเป็นวัยรุ่นครับชุดครับเพราะว่าลูกออกมาแต่งชุดเต็มแขนยาว ใส่โม่งใส่หมวกกันน็อก
อืม
ใส่ถุงมือเลยทุกอย่าง
อืม
แต่ทำไมศพมันเหลือแต่กางเกงตัวเดียว
อืม
มันน่าจะเหลือแต่เสื้อสักตัวก็ยังดีอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี้มันหลุดหมดเลยลูกไม่ค่อยถอดลูกออกไปไหนลูกจะแต่งเต็มสูทเลย
อืมแล้วเรื่องบาดแผลพ่อกู้ภัยเขาบอกไหมว่าเจอบาดแผลหรือรอยฟกช้ำดำเขียวตรงไหนบ้างครับ
ผมบอกเจอแต่ตรงหัวเข่าอย่างเดียวครับ
อืมด้านไหนครับ
จำไม่ได้เหมือนกันครับตรงแบบว่าล้มอ่ะเราคิดว่า คงมาหาคนนี้ไง
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปเงี้ยถึงได้มาตามหา ก็เลยมาเจอกันวันนี้แหละก็เลยมันไม่ใช่ เพราะว่าออกจากบ้านนี้ไป ตอนจะตี 2 แล้วก็หายไปเลยครับ
อืม เห็นว่าเขามีนัดจะไปเอาอะไรอะกับใครยังไง
นี่ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าลูกไม่ค่อยติดต่อกับผม
บ้าง
เงียบขรึมแบบว่าไม่ค่อยเป็นอะไรก็ไม่ค่อยบอกจะเก็บตัวอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
มีศัตรูมีอริไหมพ่อ
เรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบเพราะเขาทำงานอยู่ประจวบครับ
อืม
นานๆเทศกาลก็จะกลับมาบ้านทีนึง
ถ้าเขาจะกลับมาพ่อเขาต้องผ่านเส้นที่เจอศพไหม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะเขามันไปได้หลายทาง
อืมก็ไม่รู้
เพราะบาง
ลูกไปทางไหนเนาะ
ทีลูกกลับแต่ยังไม่กลับแวะไปหาเพื่อนก่อนเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาออกเส้นไหนมั่งเงี้ยไม่มีเลยครับตั้งแต่ที่ว่ามาจากประจวบ 2-3 ปีนะไม่มีก็อยาก ขอความช่วยเหลือครับช่วย ติดตามคือว่าให้หายคาใจว่าลูก จะได้แบบ ตายตาหลับอ่ะ
อืม
เพราะพ่อ ก็เครียดเหมือนกันน่ะ
อืม
ถ้าเกิดลูก ขับรถล้มเองลงคลองเองตรงเนี้ยเราก็จะได้สบายใจไง
อืม
อย่างนี้เพราะว่าบางที หน้ามันเขียวอ่ะผมก็คิดอ่ะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้คุณพ่อก็เลยบอกว่ามุ่งเป้าไปว่าถูกฆาตกรรมหรือเปล่าเนื่องจากว่าสภาพร่างกายเหมือนมีรอยเขียวช้ำด้วยแล้วก็ของที่มันหายไป
ค่ะ
มันก็เลยยิ่งเป็นพิรุธอีกแล้วเมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าลูกทำงานอยู่ประจวบใช่ไหมฮะคุณผู้ชมเปิดภาพกล้องวงจรปิดเต็มๆหน่อยได้ไหมฮะวันนี้น้องนัทดนัยก็ลงพื้นที่ไปได้ภาพหลักฐานมามันเป็นภาพกล้องวงจรปิดสุดท้ายเลยก่อนที่เขาจะออกจากบ้านที่ประจวบอันนี้คือช่วงวันที่ 12 ตามข้อมูลคือออกจากบ้านที่ประจวบเนี่ยหลังจากที่จะหยุดงานยาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คลองเทพขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้แหละคุณผู้ชมแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้มันหายไป
ค่ะ
นี่5 โมงกว่าๆเขากำลังจะขับรถกลับมาที่ กาญจนบุรีแล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์
ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชม เราเองไปเจอสาวคนสนิทที่บอกว่าเธอเองอยู่เป็นคนสุดท้ายกับน้องคลองภพ
ค่ะ
วันนี้เราเจอน้องครีมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครีมเองเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังเปิดภาพน้องครีมมาหน่อยแกบอกว่าหนูไม่รู้จริงๆว่า เพื่อนหนูหายไปไหน
ค่ะ
ครีมเปิดใจกับเราฮะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวของคลองภพมาหาหนูจริงในวันที่18 ต่อ 19 เขามาหาหนูประมาณ2
ค่ะ
ชั่วโมงช่วงเวลาที่อยู่กับหนูเขามีพฤติกรรมแปลกๆนิดนึงค่ะพี่
อืม
อย่างหนึ่งที่บอกว่ารถหายของหายหนูก็แปลกใจเพราะก่อนตายเขายังแชทกับหนูอยู่เลย
ค่ะ
แล้วเขาออกไปจากบ้านเชื่อไหมมันมีสายปริศนาโทรศัพท์มาหาเขา
ค่ะ
เขามาหาหนูตอนประมาณเที่ยงคืนของคืนวันที่19แล้วบอกว่าเนี่ยมาอยู่ด้วย
อืม
ช่วงเล่นสงกรานต์ยังเล่นกับหนูอยู่เลย
ค่ะ
แล้ววันนั้นดันมีโทรศัพท์เข้ามาคล้ายๆเหมือนถูกโทรตามโทรจิก
ค่ะ
หนูไม่รู้ใครโทรตามแต่เขาเองเนี่ยมีท่าทีรีบร้อนหลังจากวางสายขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
อืม อืม
แล้วพูดกับหนูสั้นๆนะ บอกแค่ว่าพี่ต้องไปแล้วนะมีคนเขารอพี่อยู่นานแล้ว
อืม
คำถามต่อมาคือใครที่ออกไปหา
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่วันนี้น้องครีมให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าตัวของไอซ์หรือว่าคลองภพคนตายเนี่ย
อืม ค่ะ
ตั้งใจจะออกไปหาบุคคลคนหนึ่งชื่อบอใบไม้ฮะ
ค่ะ
บอใบไม้ที่ว่าเนี่ยเป็นเพื่อนของคลองภพเนี่ยแหละเขาบอกว่าเขาจะเอาอะไหล่รถยนต์รถมาขออภัยรถมอเตอร์ไซค์ไปให้
ค่ะ
แล้วจะไปเจอกันที่นั่นหลังจากนั้นยังติดต่อกันได้อยู่
ค่ะ
คุณผู้ชมเปิดแชทขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะแชทหลักฐานที่วันนี้ น้องครีมส่งมาให้ดูบอกเป็นแชทสุดท้ายที่หนูคุยกับเขาค่ะ มันมีแชทตอน ตี 3:02 น.เขาแชทมาหาหนูบอกว่ารถลงข้างทางคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฝั่งซ้ายมือนั่นคือคลองภพคนตาย
ค่ะ
ขวามือคือน้องครีม แชทมาหาบอกว่ารถลงข้างทางหมายถึงว่ารถล้มอะฮะเขาบอกเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าหลับในเหรอ
ค่ะ
คลองภพบอกว่าง่วงหลับ
อืม
ฟังครีมก็ยังบอกเป็นห่วงนะ
ค่ะ
นอนก่อนไหมเปิดห้องเลยหรือเปล่าเขาบอกขี่ได้อยู่
อืม
ต่อมาฮะ ด้วยความที่ครีมก็เป็นห่วงเพื่อนสนิทคนนี้
ค่ะ
ก่อนเขาจะตายปรากฏก็เลยทักหาเขาตอนเช้า
อืม
7 โมงกว่าๆ
ค่ะ
ของเช้าวันที่ 19 ก่อนจะเจอศพ1 วันนะฮะปรากฏเขาไม่ตอบแล้ว
ค่ะ
ติดต่อไม่ได้อีกเลย ครีมเลยบอกกับเราว่าเอาตรงๆนะพี่ช่วงที่เขากลับมาเนี่ยหนูก็เพิ่งมาคุยกับเขา 4-5 วันเท่านั้นเอง
ค่ะ
หนูเคยเอาเขาบอกหนูเคยคุยกับเขาในอดีตพอเขากลับมาที่บ้านเนี่ยหนูก็เลยมีโอกาสได้ติดต่อแล้วก็ชวนกันไปเล่นน้ำสงกรานต์เปิดคลิปนี้ขึ้นมาหน่อยฮะคลิปที่เขาไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันบอกเฮ้ยตอนช่วงไปเล่นสงกรานต์ด้วยกันมีปัญหาเลยหรือเปล่าครีมก็บอกไม่มีปัญหาอะไรเลยนะพี่ใช่ไหมมันมีคลิปที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นน้ำด้วยกันนี่ใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะเป็นคลิปที่เขาเล่นน้ำด้วยกันกับน้องครีมสาวคนสนิทนี่แหละค่ะก็ดูปกติดูรักใคร่กันดีเพราะว่าเหมือนกับเขาเพิ่งจะ return มาคบกันมาคุยกันต่อได้ 2-3 วันค่ะ
คุยกันแป๊บเดียวแต่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น
อืม ค่ะ
ส่วนตอนออกไปมันมีกล้องวงจรปิดด้วยวันนี้น้องนัทดนัยก็ได้กล้องมาอีกฮะ
ค่ะ
เป็นกล้องช่วงตี 2กว่าๆก็ตรงกับที่ครีมพูดครีมบอกเขาออกไปประมาณตี 2เศษๆพี่
ค่ะ
หนูจำได้แล้วเนี่ยเห็นคลองภพออกไปคนเดียวกับมอเตอร์ไซคันที่หายไป
อืม ค่ะ
ครีมก็สงสัยถ้าคนเราประสบอุบัติเหตุแล้วตายอ่ะ
ค่ะ
ทำไมรถหาย
แล้วเสื้อไปไหน
ทำไมของหายถูกไหม
อืม
เชื่อว่าถูกทำร้ายแล้วอาจจะเกี่ยวกับบอใบไม้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มาหาคืนวันที่ 18 ย่าง 19 ค่ะ ประมาณถึงบ้านหนูประมาณเที่ยงคืน แล้วก็มากินข้าวมาอะไรแบบนี้มานั่งอยู่ในบ้าน แล้วก็ออกจากบ้านไปประมาณตี 2กว่าๆค่ะ
ก่อนจะออกจากบ้านเขามีคุยหรือมีกังวลมีท่าทีคุยกับใครไหมครับ
มีค่ะ มีคนโทรตามตลอดเวลาเลยในโทรศัพท์เป็นผู้ชาย ไม่ได้ยินค่ะ เพราะว่าเขาเดินออกไปคุยหน้าบ้าน เหมือนต้องไปให้ได้ คือเขารอนานแล้ว คือต้องไป หนูไม่ได้ยินที่เขาคุย แต่ว่าเขาพูดกับหนูว่าต้องไปแล้ว เพราะว่ามีคนรอเขานานแล้ว ผู้ชายคนนั้นทักมาว่าถึงยัง แล้วก็โทรมาหลายสายมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นใครแล้วไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรค่ะ เขาบอกว่าไปเอาอะไรเสร็จแล้วเขาก็จะกลับประจวบเลยค่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็แต่งตัวแบบเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่หมวกใส่โมงใส่รองเท้าถุงเท้าครบเลยค่ะ มีเสื้อยืดข้างในแล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวข้างนอกค่ะ
สีอะไรครับ
เสื้อแขนยาวสีดำค่ะ ช่างที่ทำงานของแฟนค่ะ ทักมาว่าแบบหายไปแล้วก็เหมือนแบบเห็นในเพจด้วยว่าแบบศพนี้น่าจะใช่ เขาก็บอกเขาจำกุญแจรถได้ว่าเป็นเขา คิดว่าแปลกๆเพราะว่าศพที่เจอไม่ได้ใส่เสื้อค่ะ ติดใจว่าคือถ้าตกน้ำปกติก็คือเสื้อก็น่าจะยังอยู่ แต่นี่คือเสื้อไม่อยู่เลยแบบเหลือแค่กางเกงกับถุงเท้า เขาเพิ่งกลับมาคุย ตั้งแต่วันที่ 12 แล้วเขาก็มาถึงการวันที่ 13 วันที่ 14 เขาก็มาหาที่บ้านค่ะ
ก่อนหน้านี้เรารู้จักกับเขามาแต่ยังไม่เป็นแฟน
ใช่ค่ะ รู้จักมา 2-3 ปีแล้ว
อ๋อ
อยากฝากว่าแบบให้ แบบตามหารถตามหาโทรศัพท์ตามหาแบบหลักฐานอะไรแบบให้แน่ชัดอะค่ะ ว่าแบบสรุปเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ข้อพิรุธเรื่องเสื้อที่คนตายสวมใส่อะครับเราคิดว่าเรื่องเสื้อเนี่ยถ้าเป็นคนร้ายก่อเหตุจริงๆเนี่ยทำไมเขาถึงต้องถอดเสื้อทิ้ง
อาจจะเป็นเพราะว่าเสื้อที่เขาใส่ในวันที่เขาเสียชีวิตเป็นเสื้ออู่ที่เขาทำงาน คนร้ายอาจจะคิดว่าแบบกลัวแบบรู้ว่าเป็นใครหรือเปล่าก็เลยแบบ เอาเสื้อแบบถอดเสื้อทิ้งถอดเสื้อออกทำลายหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเสื้ออู่นี่จะเขาระบุอะไรบ้างในเสื้อ
เป็นชื่อที่เขาทำงานเลยค่ะเป็นโรงกลึงแล้วก็ชื่อเจ้าของอู่เลยค่ะ
มีเบอร์โทรมีอะไรไหม
ไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่เป็นชื่อเจ้าของอู่เลย มา
นี่ฮะคุณผู้ชม
อืม
เบื้องต้นเองตอนนี้เธอบอกว่าเธอก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคลองภพถึงตายได้ทั้งที่เพิ่งออกจากบ้านเข้าไปแล้วคุณผู้ชมลองดูภาพเมื่อกี้ที่เราขึ้นให้ดูฮะมันเป็นชุดต้องบอกว่านี่ไม่ใช่วันสุดท้ายที่น้องออกนะแต่ชุดที่เขาออกไปกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันดันเขาบอกว่าเนี่ยชุดนี้เลย
ค่ะ
ต่างกันแค่รองเท้า
อืม
กางเกงก็ตัวนี้เสื้อที่ออกไปก็ตัวนี้ที่บอกเป็นเสื้อของโรงงานและมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ค่ะ
หมวกก็หายรถก็หายถูกไหม
ค่ะ
เหลือแต่กางเกงกับศพฮะ
อืม
นี่คือคำถามที่เชื่อว่าทุกคนกำลังรอคำตอบอีกอย่างหนึ่งที่มันพิรุธไปมากกว่านั้นอีก
ค่ะ
คือเขาบอกพ่อเอาไว้ว่าจะกลับที่ประจวบ
อืม
บ้านอยู่กาญจนบุรี
ค่ะ
กำลังจะเดินทางไปที่โรงงานที่ประจวบคีรีขันธ์คุณผู้ชมลองดูผังฮะบ้านพ่อที่เขาออกมาอยู่อำเภอพนมทวนกาญจนบุรีตรงหมายเลข1สีฟ้า
ค่ะ
เขาออกไปแล้วพ่อเพิ่งมารู้วันนี้ว่าเขาไปหาสาวคนสนิทในเมืองกาญจนบุรีอยู่ได้ประมาณสัก2
ค่ะ
ชั่วโมง ออกไปปุ๊บ
อืม
ก็คิดว่าถ้าออกจากที่นี่ต้องไปหาบอใบไม้
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องกลับประจวบ
อืม
แต่ศพดันย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
มาเจออยู่ห่างจากบ้านพ่อแค่7 กิโลเองฮะ
ค่ะ
ก็คือในพื้นที่ของอำเภอพนมทวนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ก่อนฮะ บอใบไม้ที่ว่าออกไปเขาไปอยู่ไหนแล้วเขาเป็นใครล่าสุดวันนี้เราไปเจอคนรู้จักกับบอใบไม้ฮะ
ค่ะ
เราไปเจอเป็นพระใช่ไหมพระอาจารย์น้อยนามเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพระอาจารย์น้อยนามนะคะเป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมคะคือหลวงพ่อท่านบอกแบบนี้รู้จักทั้งตัวน้องไอซ์ที่เสียชีวิตแล้วก็ตัวของนายบอใบไม้เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของน้องไอซ์เนี่ยมาบวชเป็นสามเณรนะคะตั้งแต่ปี 60 เลยนะคะหลังจากนั้นก็ลาสิกขากันไปส่วนบอใบไม้เขาบวชเป็นพระสงฆ์ค่ะอยู่วัดเดียวกันเขาก็มีความสัมพันธ์ที่สนิทกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ในบอใบไม้คนนี้เขาอายุเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเยอะกว่าน้องไอซ์เนี่ยเยอะเลยเพราะว่าในขณะที่บวชอายุ 45 ปี
อ๋อ
หมายความว่าห่างจากน้องไอซ์เนี่ยประมาณสัก 25 ปีได้
แต่แบบนี้พระอาจารย์กำลังบอกว่าก็ตอนที่เขามาบวชเนี่ยก็คือมาบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้แหละก็เลยรู้จักถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประเด็นคือว่าถามว่าบอเองกับตัวของคนตายไอซ์เนี่ยเคยมีปัญหากันไหมพระอาจารย์บอกอยู่ที่นี่ไม่มีปัญหาถูกไหมแต่อย่างหนึ่งที่พระอาจารย์บอกกับเรา
ไม่มี ค่ะ
บอใบไม้เคยมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม ค่ะ
ไม่รู้จะเป็นปมนี้ไหม
อืม
ฟังเสียงหน่อยฮะ
ครับเห็นว่าคนตายเนี่ยน่าจะออกมาหานายบอเนาะพระอาจารย์เองได้เจอกับนายบอบ้างไหมครับ
อ๋อไม่รู้เลย
ยังไม่ได้เจอบอเลย
<laughs> ไม่เคยเจอนานแล้ว
บอเนี่ยกับคนตายเขาเคยมาทำอะไรที่วัดแห่งนี้ครับพระอาจารย์
ไม่เคยมาหรอกมีต้องช่วงที่บวชนะที่อยู่ด้วยกัน
ในช่วงปีไหนครับ
ปี60นู่น
ครับ2560แล้วน้องบอเนี่ยเขามีนิสัยใจคอหรือมีประวัติเรื่องคดีบ้างไหมครับพระอาจารย์
อันเนี้ยจริงๆ เคยรู้ว่ามีคดีบันเทิง
เป็นเรื่องคดีอะไรครับ
ไม่รู้เสพติดหรืออะไรแต่รู้ว่าเขาพ้นคดีมาแล้วแล้วก็มาบวช
อ๋อน่าจะยาเสพติด เคยติดคุกด้วยติดกี่ปีได้ครับพระอาจารย์
นะ ไม่รู้
ครับแต่ว่าไม่ใช่คดีทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่าอะไร
ไม่อันนี้ไม่แค่รู้อ่ะ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนเขามาบวชเขากับคนตายเขารู้จักกันไหมครับหรือว่าเป็น
ก็ปกติเขาก็อยู่ด้วยกันก็เป็นก็ดี
เพื่อนกันเลย
ก็คืออายุมันห่างกันเหมือนลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์เงี้ย
อืมใครจะเป็นพี่ครับ
โอ้ยบันเทิงอายุเยอะกว่าเยอะ
อืม
บันเทิงตอนนั้นมัน45
อ๋อตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ50แล้ว
ก็น่าประมาณนั้นแหละเราก็ว่า
ครับพระอาจารย์แล้วนายบอ
ไอมันเพิ่ง10กว่าเอง
อืมนายบอเนี่ยเขาเคยมีปัญหาแบบมีปากเสียงมีตบตีกับใครไหมตอนที่เขาอยู่ในพื้นที่
ถ้าอยู่นี่ไม่มี
อืม ครับกับคนตายก็เหมือนเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กัน
ใช่ใช่เหมือนลูกศิษย์กับอาจารย์
ครับ ล่าสุดพระอาจารย์ตั้งแต่เป็นข่าวเราติดต่อนายบอได้ไหมครับ
โอ้ไม่เคยติดต่อปกติก็ไม่เคยติดต่อเลย
เขาเป็นคนพื้นที่ตรงนี้ไหมครับที่พนมทวน
ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่
อืมเป็นคนอำเภอไหนครับ
อยู่สองพี่น้องนุ่น
อืมครับเห็นว่าเขาน่าจะไปหานายบอไป
นะ
เอาอะไรเอาอะไรอย่างเงี้ยเราเองเราพอรู้เรื่องนี้ไหมครับพระอาจารย์
ไม่รู้เลย
ส่วนคนตายเป็นยังไงบ้างครับพระอาจารย์
คนตายก็นิสัยดีเป็นลูกศิษย์ของอาตมาเลยแหละก็ ดีมากก็อยู่ด้วยกันหนังสือมา
สั้นๆคุณผู้ชมฮะก่อนจะจบเรื่องนี้วันนี้คุณพ่อเองก็เดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับคุณระพีใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการไปจุดธูปตามความเชื่อแหละบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของลูกอ่ะ ดลใจให้ไปหาคนร้ายให้เจอ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้คุณระพีก็เลยเปิดใจกับเราบอกว่าเหตุการณ์นี้มีการส่งศพของน้องไอซ์เนี่ยไปชันสูตรแล้วเดี๋ยวรอผลชันสูตรถ้าผลที่ออกมาไม่ใช่จมน้ำตาย
อืม ค่ะ อืม
แสดงว่าถูกฆ่า
ค่ะ
มันมีพิรุธหลายอย่างเพราะว่าของดันหายไป
อืม ค่ะ
ทางคุณพ่อเนี่ยได้มอบอำนาจให้ผมเนี่ยช่วยเหลือติดตามในเรื่องของรถจักรยานยนต์ที่หายไปแล้วก็มีโทรศัพท์ iPhone ที่หายไปนะครับแต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางสภ.พนมทวนเนี่ยได้ดำเนินการเร่งรัดเรื่องของการตรวจหากล้อง CCTV ที่ออกจากบ้านของน้องนะครับที่เพิ่งคุยกันนะครับที่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องไล่กล้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ในชนวนที่สงสัยณตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรอผลแพทย์ชันสูตรว่าน้ำในปอดเนี่ยมีหรือไม่นะครับแต่ถ้าน้ำในปอดไม่มีเนี่ยก็ต้องเป็นที่น่าสงสัยยิ่งขึ้นว่าถูกฆาตกรรมจากตรงอื่นมาแล้วมีการอำพรางหรือเปล่าในลักษณะการติดต่อไลน์แชทนะครับที่เอามาดูเนี่ยนะครับมันมีเหมือนเป็นไลน์แชทที่มีการสวมรอยจากโทรศัพท์หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าณวันนี้เราเร่งรัดหา โทรศัพท์เจอนะครับหารถมอเตอร์ไซค์เจอมันก็คลี่คลายความสงสัยให้ญาติไปได้เยอะนะครับที่สำคัญที่เป็นจุดชนวนที่ญาติสงสัยเลยเนี่ยปกติน้องไอซ์นะครับที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับปกติเขาจะ ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับแต่งตัวมิดชิดนะครับแล้วก็มีใส่หมวกกันน็อกแต่ศพที่เจอเนี่ยนะครับก็เจอเป็นเหมือนเสื้อยืดเปล่านะครับจากดูรูปภาพของกู้ภัยนะครับแล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะครับของแฟนเนี่ยที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยก็มีการแต่งตัวแบบรัดกุมจริงนะครับสวมเสื้อยืดนะครับแล้วก็จะมีใส่เสื้อแขนยาวนะครับก่อนใส่หมวกกันน็อกนะครับก็มีการสวมหมวกไอ้โม่งนะครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีเลยการที่เช็คเบื้องต้นนะครับมีในระหว่างที่อยู่บ้านของแฟนที่อยู่
อันนี้ก็เป็นข้อพิรุธหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดใครเจอเบาะแสเปิดภาพรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาหน่อยฮะที่น้องขับเองใครเจอเบาะแสรถมอเตอร์ไซค์คันนี้แจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พนมทวนได้เพราะมันยังหายไปอยู่ถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมวกเสื้อ นี่